สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official ค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ อีกคลิปหนึงค่ะพี่น้องค่ะส่งขึ้นเวทีแล้วเข้ามาเบิ่งกันว่า มาให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีกันค่ะ สวัสดีพ่อแหลมค่ะ สวัสดีค่ะอีพ่อ สวัสดีค่ะป้าดปริญญางไปเล่นน้ำอีพ่ออยู่ขั้วโดน
บ่ไปหยัง
เป็นเบ้าขึ้นค่ะ บ่ได้เห็นกันบ่ได้เห็นกันสามมือมาเป็นเบ้าขึ้นค่ะแท้
คือว่าเนี่ย
เป็นเบ้าขึ้น เป็นเบ้าขึ้น
เดี๋ยวเนี่ย
แมน บ่ได้เห็นอีพ่อสามมือจะได้มาส่งเป็นเบ้าขึ้นค่ะแถงว่า
ยายหนุ่ยว่าจะไหนยายหนุ่ย
ยายหน่วยวางไหน
เบิ่งดูเบิ่งสารรูป
<laughs>
ไป
บอกบาปปอกัน
ไปเล่นบังไฟสี่หามือ
โอ้เป็นมองไฟสีหามือบ่ได้พักผ่อนบ่
นาดา นาดามนากำ นักเที่ยวคือสิซอกเลยเว้ย
เอ้ย คนเป็นเบ้าเนาะเขาก็ไปได้แล้วเนาะตีปีกพับพับ ยังมาพอกันอยู่นี่อีกอยู่ พอกันอยู่พุ่นแล้วยังมาพอกันอยู่นี่อีกอยู่สวัสดีพ่อยศค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีมเบื้องหลังนะคะ มนเขาไปเบิ้งกันพี่น้อง เบิ้งทางเขาไปนะ คิดเบิ้งมาเฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี ซ้ำใดเอาหมนมา ลำโพงกับเฮ็ดจะว่าใจสั้นพี่น้อง โอ้ย อันใจกับว่าอิ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนทุกคนกันละกันค่ะ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
มี เอฟ ซี ใหม่กำลังใจนะเวทีล้นหลามเลยค่ะพี่น้อง
ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ
ไป
ออกเอาพาน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาบ้านเมารถมาส่ง
อายะพี่น้องอายะอายะ
ให้ได้ พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ถึงดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้านหัวล้านสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเอา กราบลงตักลุงป้าเอาให้เจ้าเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหา
กับเรื่องราวที่สร้างสร้างจากชีวิตจริง มันมาลังหา
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ
เอ๊ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
กับงานเพลงแรกนะครับจากชีวิตจริงนะครับที่พอทนายเอกเขียนขึ้นมา
จ้า
โดยการคิดงานเพลงขึ้น
สวยมากเลย
โดยพอโจเพิ่นเป็นผู้คิดเอง
เป็นชื่อซิงเกิล
เออ ครับและเป็นศิลปินผู้นี้เป็นเหตุให้ศิลปินน้องใหม่หลายผู้หลายคน
ไฟนี่ระบบแทบไม่ใช่ชะนีแล้วแทบจะเป็นกระเทยคนหนึ่ง
คิดจะเข้าสู่วงการหมอลำ
ในวงการศิลปินค่ะ
คันสิเว้าตามตรงเด้อพี่น้องเด้อหมอลำเพื่อนสาวน้อยเป็นวันแพงโดยเฉพาะสาวน้อยโดยเฉพาะเป็นศาสตร์ของลำเพลินมันสิเหมือนกับเด้ลำเพลิน
มันสิเบิดแล้วก็เป็นสังวาสเป็นศาสตร์ที่ยากค่อนข้างที่สิยากเนี่ย
นะ ใช่แล้วก็หาศิลปินเขาสังกัดวงยากยากน้องอุ๋งอิงเป็นคนที่จุดประกาย
จ้า จ้า
ให้กับเด็กน้อยวัยสิบห้า สิบหกปีบางเทียสิบสาม
น้อง
สิบสี่กันยังมา
น้องกูอ่างนี่ก็เป็นคนจุดประกาย
ทำไม
จุดไฟเผาเฮียน
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ศิลปินนะครับเริ่มสี่หันเข้ามาสู่วงการหมอลำเพื่อสืบสานงานต่อบ่ให้มันเบิดไปจาก
แมนอีหลีค่ะพี่น้อง
ภาคอีสานบ้านเฮา
อ่าฝากน้องๆ
ค่ะ
เนาะนะครับกับศิลปินผู้นี้และงานเพลงนี้เป็นชีวิตจริงของเธอและวันนั้นที่เธอย่างก้าวขึ้นบนเวทีแห่งนี้กับงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
นุ่งๆนะคะฝากถึงผู้ปกครองนะคะสนับสนุน สนับสนุนลูกเต้านะคะพี่น้องเข้ามากันได้ก็ให้เบิ่งให้แยงเขาอยู่ ให้เขาเลือกทางของเขาแล้วก็สนับสนุนเขาเด้อพี่
หักล่าที่พาเธอค่ะ
แสงตะเวนจ้า
น้องเด้อนะคะ
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเอาใจคุณแม่ด้านหน้าเวทีก่อนกันแล้วกันนะคะเด้อ
เพลงนี่แหละเพิ่นมาออดิชั่นกับแม่เพิ่นไม่ยหน่อยผ้ามาหลังหานก็นอนหลับๆอยู่กับกระสะเดิด
นี่ละเพลงนี้ละที่น้องไปมายืนฟังอยู่ข้างเวทีพี่น้อง
คอยตื่น เอาขอเสียงหน่อย
ฝ่ายนี้ทุกคนมายืนฟังอยู่ข้างเวทีเลย ตกใจแห้ง
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลาง
นี่แหละได้ยินแค่ท่อนนี้แล้วก็ฟังอยู่ในเต็นท์
กา ล ใมือใหม่สุดหนาวหาเขาบอกคือเก่าแล้ว ไอ้ความเอามา
พอฟังตอนนี้แล้วย่างออกมาจากเต็นท์เลยว่างพับว่างเครื่องสำอางทุกอย่างที่กำลังสิแต่งหน้า
ญาติ
ย่างขึ้นเวทีมาฟังเลยค่ะพี่น้อง
นั้นมา ปาแก้มบอกลา กัน ให้ย้อนพอซอยกันค่ะ
อยากอยากได้นะคะแต่ว่าอย่าลืม
ทีมแดนมาแล้ว เป็นกำลังใจให้ทีมแดนด้วยนะคะมาเอิญเดินทางไกลค่ะพี่น้อง
อาทิตย์ขึ้นกลับไปในสยามวิวงามงามมือนี้เพื่อน้ำตาเสียงอาทิตย์ตกแม่น้ำโขงมันเอมา ดาวคงเงียบมือนี้พ้นน้ำตา น้ำตาเพิ่นเทดาว ที่มันจอยบ่สมรองทา
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
คำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยที่ว่าสิฮักภาพยังสีบ่ลง
ได้ยินอีกบัดใดก็คิดพ้อแต่มื้อแรกมายืนฟังพี่น้องค่ะ
ยืนคอยท่า
น้องกำลังนั่งรับรางวัลอยู่นะคะ ตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นน้องนะคะ เพราะว่าน้องกำลังนั่งรับรางวัลอยู่นะคะพี่น้อง
คนมาหาน้ำตาอย่าหลังระวังลงมาตกนอกทางแดง หาว่าแต่โอรามันไหล มาแต้มสดใส มองไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ใช้ถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่แน่นคือสีแต่ผ้าเห็นมาเฮบังหน้าได้แค่น้องใจหายส่วนความหมายคือหมอกคือแสง ความหักอ่อนแอมันลาลอยทางใจภาพเปลี่ยนสีสาพันปีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ทันมือก็เปลี่ยนไปเบิ่งคือของกันแล้วไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว บ่พี่น้องบ่ น้ำตากับหัวใจ
เออ
น้ำตากับหัวใจ
น้องกำลังนั่งรับรางวัลอยู่นะคะ
กันละให้ลมมันโหเป็นเพียงผู้สร้างที่บันทังแต่จะดำและฉันทำลงได้ คนเท มามาใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ
เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปเมื่อกี้น้องไปกาพาพี่น้องไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเสร็จสรรพเรียบร้อยมาแล้วนะคะ กะถ่ายคลิ นี่นะคะกะฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้องฝ้ายแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาไว้นำในกันแล้วกันนะคะไว้คลิปหน้าๆนะคะมีโอกาสเมื่อใดว่างๆนะคะน้องฝ้ายสิมาเฮ็ดคลิปเว้าถึงความรู้สึกครั้งแรกนะคะที่ พ้อน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรก ซึ่งมีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนี่ขอให้น้องฝ้ายเฮ็ดคลิปแบบนี้มาโดนแล้วนะคะแต่ว่าน้องฝ้ายบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะคะ เอาเป็นว่าโอกาสหน้านะคะ นี่มื้ออื่นน้องฝ้ายว่างน้องฝ้ายอาจจะเฮ็ดมื้ออื่นนี้เลยนะคะฝากพี่น้องติดตามรับชมไปนำกันแล้วกัน มารอฟังว่า ความรู้สึกของน้องฝ้ายครั้งแรกที่ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขึ้นไปฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งสดๆเป็นครั้งแรก เป็นความรู้สึกแบบใดแล้วมีความรู้สึกจังใดนะคะเดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องฟังในคลิปหน้าๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นเวทีอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะพอๆกันหน้าเวทีจ้าผู้ใด มีโอกาสมาให้กำลังใจกันเด้อมื้ออื่นเดินทางไปทั่วกทมแล้วค่ะให้กำลังใจกันนะคะไปแล้ว